สั่นเลย เอามาหัวเราะ มามาหัวเราะใหญ่เลย มามาหัวเราะลูกัส ไม่ดีเลยมามาน่ะ เขากินน้ำส้มก็ไม่ได้นะ
ให้กินนะส้ม อร่อยใช่ไหมล่ะ อร่อยใช่ไหมล่ะ กินกิน
โอ้ยเปรี้ยวมากเลยนะ มันก็อร่อยด้วยนะ ทำไงดีเอ่ยกินไหม มันกินอีกเหรอ อืม ว้ายมันเปรี้ยวจังเลยมาหมาไม่ไหวแล้ว
อีกช้อนหนึ่งอีกนิดนึงนะ อีกนิดนึง
ก็ยังกินอยู่นะพูดถึง
อร่อย อร่อยแล้วแหละ
ถึงมันเปรี้ยวมันก็อร่อยนะ
อร่อยเหมือนกินมะนาวเลย
ลืม อ้าย ไม่ไหวแล้วอ่ะพอแล้วล่ะ
พอละ พอละ
พอแล้วนะ มามาดีใจหรือยัง อืมอืมอืม อืมอืมอืม ใครนะน่ารักจังเลยนะ
ลูกใครล่ะ
ฮะ
ลูกใครหว่า
หน้าเหมือนใครนะ
ลูกใครหว่า
อืม
หน้าเหมือนใครหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนมาหมันนะนี่นะ
ไม่หรอกหน้าเหมือนมาพับป่ามากกว่านะ
หน้าเหมือนมาหมันนะนี่นะ
หน้าไงก็หน้าเหมือนพับป่า หามายิ้มหน่อยเด้ เฮ้เฮ้
ให้ให้กันให้ให
เฮ้เฮ้ Är det du som heter Lugat? Ha?
โย
Lilla Lugat?
โย โย
Mm. Mm.
อืม